สบายดีน้องมีซอวาท้าวทองแดงไวเดอร์จบจากวิทยาได้วิทยาศาสตร์สุขภาพจำปาศักด์รักสูตรพยาบาลศาสตร์แพงจำปาศักด์นครปากเซสำหรับงานบริบาลที่ประเทศไทยนั้นเป็นท,ที่ทองการยางหลายทั้งนี้นอกจากจะไหลทำงานกับทางเอไอซีแล้วจะได้ใส่ทักษะที่นี่ไปทำงานนอกสถานทีเซนสถานพยาบาลคลินิกต่างๆ่รวมถึงบานภักของผู้เฒ่า อีกด้วยในระวางทีทำงานทีศูนย์ AEC ทั้งศูนย์ยังเปิดโอกาสให้ทุกคน,นเรียนภาษาอื่นๆเซนภาษาญี่ปุน่นฝรั่งเศสเยอรมันโดยออกทุนให้กรโดยทย่อยสย่เคินเมื่อได้ไปทำงานทีต่างประเทศในไา่ดังเท่ากลับไปสางโอกาสให้ตัวเองโดยไปทำงานทีประเทศอื่นอีกด้วยแน่นอนเมื่อได้ไปทำงานทีต่างประเทศลดว อาตาัตราเงินเดือนสูงถึงห0า0มืนบาทต่อเดือนซึ่งจะมีสัญญาเป็นระยะเวลาสปีสำหรับสวัสดิการในการทำงานที่ประเทศญี่ปุน่นจะได้รับการคุม้มครองเมือนเป็นภัษากรญี่ปุน่นสำหรับเรื่องที่พักทางญี่ปุ่นจะมีรับรองไว้ให้ยิ่งไปกว่านั้นคือสำหรับคนที่ได้ผ่านการสอบผ่านทางหลานภาษาและทักษะทางหลานวิชาสิพบริบาล ดบวสามารถอยู่ที่ญี่ปุ่นใดตลอดสี่รวมถึงขอบขว้วอีกด้วย